ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็น เส้นเลือดในสมองตีบมาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดิน walker ค่ะ
อ๋อใช้ walker แล้วนะคะค่ะ
แต่ว่ามึนหัวมากค่ะ
อ๋อมึนหัวมากนะคะ
แล้วก็ฝ่าเท้าเนี่ยทั้งสองข้าง
ชา
ปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ค่ะ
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 บางครั้งก็เหมือนไฟฟ้าช็อตนะคะ
ช็อตใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วจะสอบถามอะไรเอ่ย
ว่าจะกินน้ำก้านตองของอาจารย์เนี่ย จะดีขึ้นไหมคะ
คืออย่างนี้นะคะตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าโรคต่างๆเนี่ยตอนนี้มันมารุมเร้าค่อนข้างจะเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดัน
ค่ะ เบาหวานความดัน
ค่ะ
แล้วก็หลอดเลือดสมองเริ่มตีบแล้วฟังจากอาการที่พูดเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ายังควบคุมน้ำเสียงไม่ค่อยดีนักนะคะและอาการที่เหมือนกับไฟฟ้าช็อตหรือแสบร้อนเนี่ยอาจารย์เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่คือภาวะแทรกซ้อนจะแสบร้อนเอาดูสิเอ๊ะเหมือนมีอะไรไต่แต่ไม่มีมันทำไมร้อนขนาดนี้
อ๋อ ค่ะ
คนที่มีปัญหาเรื่องภาวะของอาการแสบร้อนจะมีอยู่ 3-4 โรคก็คือโรคไทรอยด์
อ๋อ
โรคเบาหวาน
ค่ะ
ซึ่งจะเหมือนว่ามันชาแบบไม่ทราบสาเหตุหรือมันร้อนเอ๊ะมันมีแมงมุมมายุ่มเราหรือเปล่า
อืม
มันจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนั่นแหละค่ะก็คือการอักเสบของปลายประสาทแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราคุมเบาหวานให้อยู่คุมความดันให้อยู่และปรับระบบหลอดเลือดให้ดีเนี่ยทุกอย่างก็จะเริ่ม standard ก็คือจะเริ่มคงที่ไม่ทรุดไปกว่าเดิม แต่การที่เราจะเรียกต่างๆให้กลับคืนฟื้นขึ้นมาเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยมันก็ยากนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าท่านจะเริ่มต้นให้ไวที่สุดได้อย่างไร
ค่ะ
แค่นั้นเองค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้พร้อมแล้วก็เริ่มเลยก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยไปกว่านี้มันก็จะยิ่งทรุดเหมือนที่อาจารย์บอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยแต่ภาวะอื่นๆที่จะมาแทรกซ้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ อย่างเงี้ยตาก็เริ่มมัวแล้วแล้ว
อืม
ถ้ายกขาขึ้นมาในหยิกเนี่ยบางทียังไม่เจ็บเลย
ค่ะ
เนี่ยอย่างในกรณีผู้ป่วยที่ใช้ walker เนี่ย
ค่ะ
แล้วเหยียบร้อนเหยียบเย็นนี้ไม่รู้ละ
อืม
ร้อนกับเย็นสมมุติว่าไปสัมผัสน้ำอุ่นกับน้ำเย็นเนี่ยจะแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนถังน้ำอุ่นอันไหนถังน้ำเย็นแยกไม่ออกแล้วเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองขอให้กำลังใจของคุณพี่นะคะว่า
ค่ะ
โรคต่างๆที่เป็นอยู่และรุมเร้าเราเยอะเนี่ยตัวอาจารย์เองขอบอกนิดนึงว่าเราต้องเข้มแข็งในการที่เราจะต่อสู้เพราะทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือจะต้อง
ค่ะ
สิ้นชีวิตทุกคนรวมทั้งอาจารย์ด้วยบางคนบอกว่าเป็นหมอเนี่ยยังป่วยเป็นอีกเหรอแหมหมอก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นถึงถามเลยว่าแต่หมอนี่สามารถเผยแพร่ความรู้และสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมได้มากกว่าคนทั่วๆไปอย่างแซนดี้บอกเนี่ยไอ้นั่นดีไอ้นี่ดี
ค่ะ อืม
คนไข้เธอเป็นใคร
อืม
เธอเป็นใครเธอมาบอกฉันฉันไม่เชื่อหรอกแต่ไม่เชื่อหรอกคุณพูดให้แย่ฉันก็ไม่เชื่อแต่อาจารย์ในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะ
ค่ะ อืมใช่ไม่เชื่อหรอก ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวอาจารย์เองถึงนำเรียนท่านผู้ชมว่าบางครั้งเนี่ยอาจารย์ถึงอ้างเฉพาะงานวิจัยแต่รายละเอียดอื่นๆนั้นให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาดู
อืม
และดูกรณีตัวอย่างหลายๆกรณีตัวอย่างและเริ่มต้นให้ไวก็จะสูญเสียน้อยลง
ค่ะ
นะคะ
แล้วหัวที่มึนงงล่ะคะ
ต้องดูระดับน้ำตาลในเลือดว่าน้ำตาลสูงหรือเปล่าปกติเนี่ยปัสสาวะคืนนึงกี่หนคะในช่วงนี้ค่ะ
สองครั้งค่ะ
ก็ไม่เยอะนะคะเจาะน้ำตาลต่ำ น้ำตาลครั้งสุดท้ายได้เท่าไหร่คะ
120 ค่ะ
โอ้ก็ดีความดันล่ะคะครั้งสุดท้ายเท่าไหร่คะ
ความดัน150ค่ะ
ตัวล่างล่ะคะ
90ค่ะ
ก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะคะ
ค่ะ
อาการมึนหัวนั้นเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดน้ำหนักเท่าไหร่คะ
น้ำหนัก80 ค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะคือเหตุผลใหญ่เลยที่ภาวะหัวใจเนี่ยมันปั๊มเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยนึกออกไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดงดอาหารจำพวกแป้ง แป้งก็คือคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด
ก็ตอนนี้ไม่ทานข้าวเลยค่ะ
ข้าว ไม่ทานข้าวแล้วทานขนมปัง
ทานแต่ผักค่ะ
ดีแล้วค่ะให้น้ำหนักลด
ผักน้ำพริก
ดีค่ะลองปรับเปลี่ยนนะคะใจเย็นๆ
ตอนนั้น92อะค่ะ
โอ
อ
แล้วก็มา
้
ืม
ลดไป 10 กว่าโลค่ะ
ลดลง โอ้โห
ลดอีกนะคะอาจารย์ให้กำลังใจแล้วก็โทรมาหาอาจารย์เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ต้องลดน้ำหนักนิดนึงและที่สำคัญที่สุดนะคะตอนนี้เบาหวานคุมอยู่แล้วความดันคุมอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าระบบหลอดเลือดและระบบหัวใจการที่หัวใจเราเนี่ยจะปั๊มเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยนึกออกไหมคะปั๊บอย่างเงี้ย ปั๊บอย่างเงี้ยกว่าจะปั๊มขึ้นสมองเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าพอปั๊มขึ้นไปปุ๊บมันยังไม่ถึงปลายสมอง มันก็หดแค่ตรงนี้แล้วมันก็กลับมาทำให้เรามึนงงได้เพราะอาการมึนงงนั้นอาจจะเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดเกิดจากความดันแต่ตรงนี้ความดันไม่มีน้ำตาลในเลือดไม่มีไขมันมีหรือเปล่าเพราะน้ำหนักเยอะ
อืม
ไม่เคยทานมันเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยทานมันแล้วเคยเจาะน้ำตาลไหมเคยเจาะไขมันไหมคะ
เคยค่ะไม่มีค่ะ
และ ไม่มีนะคะก็ลองดูอาจารย์อยากจะให้
อืมฮึ ค่ะ
ถ้า บางคนนะคะแค่ลดน้ำหนักให้สู่เกณฑ์ปกติโรคต่างๆหายไปเลย
อืม
จริงๆค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ล
ค่ะลองคุมดู
องคุมดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เสริมไว้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เสริมไว้ด้วยเอ็กซ์ต้าของเราก็ได้นะคะตำรับเอ็กซ์ต้าที่มีในส่วนของผักเชียงดาแล้วก็ในเรื่องของความอ้วนอาจารย์เคยพูดแล้วสำหรับผักก้านตองของเราว่ามันสามารถช่วยสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนได้หรือคนที่เป็นโรคอ้วนใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ คืออย่างนี้เขาเรียกว่าสมุนไพรก้านตองหรือผักก้านตองเนี่ยสามารถต้านโรคอ้วนได้
ค่ะ
คำว่าต้านโรคอ้วนไม่ได้ลดอ้วนไม่ได้ลดน้ำหนักนะเพียงแต่ว่าไม่ให้มันอ้วนเกิน
อืม อ๋อ
กว่าปกติ คำว่าต้านนะคะ
ค่ะ
คือไม่ใช่ลดนะตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าสมุนไพรก้านตองเขาไม่ได้ลดความอ้วนนะคะ
อืม กินแล้วไม่ได้ลดความอ้วนนะคะไม่ใช่เป็นยาลดความอ้วนอย่าเข้าใจผิด
ไม่ได้เป็นยาลดความอ้วนแต่เป็นสมุนไพรที่ต้าน
ค่ะ โรคอ้วนอืม
โรคอ้วน คนที่อ้วนอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ให้อ้วนไปกว่าเดิมนี่ค่ะ
มีสายเข้านะคะอาจารย์มีสายเข้ารับสายก่อนนะคะ
มีสายเข้า สายเข้า อีกนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
จ้าอยากจะถามคุณหมอว่าคุณเป็นเส้นเลือดตีบอะมือตายตีนตายข้างหนึ่งสองข้างแล้วช่วงนี้มีอาการชักด้วยค่ะ
ชักเหรอคะ
จ้า
โอ้
ชัก แต่ช่วงแรกกินอาหารทางสายพอได้มา
หากินอาหารทางสายยางค่ะ
ดื่ม จ้าพอมาดื่มน้ำก้านตองแล้วก็ไม่ต้องกินแล้วช่วงนี้รู้ แต่นี่แหละมาเริ่มชักไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรคะหมอ
เนี่ยคือตอนนี้ มีภาวะก็คือเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตเลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
มือเท้านี่ยกไม่ได้แล้วก็กลืนไม่ได้
ยกไม่ได้ข้างหนึ่ง
อ๋อ ยกได้ข้างหนึ่ง
ข้างเดียวจ้า
ขายกได้ไหมคะ
ยกได้
ขายกได้ข้างหนึ่งก็คือซีกเดียว
ไปพาไปอาบน้ำแต่พูดไม่ได้
ซีกเดียวใช่ไหมคะ
จ้าที่เดียว
ระ บบกลืนนี่ใช้ไม่ได้จะสำลักตลอดเลยต้องใส่ NG ใส่สายใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้กินได้แล้วทานข้าวเองได้แล้ว
อ้าวก็ดีขึ้นแล้วนี่คะ
อ๋อ
จ้านี่แหละดื่มสมุนไพรก้านตองแต่
แล้ว โอ้โห
มีอาการชัก
อ๋อแต่ว่ามีอาการอะไรนะคะ
ชัก
ชักจ้า
อ๋อ
ชักแบบชักเส้นน่ะ
ชักหมายถึงกระตุกหรือว่าอย่างไงคะ
เส้นกระตุกเหรอคะ
ชักเลยนี่ชัก
ชักแบบตาค้างเลยเหรอคะ
มือ จ้าจ้าจ้า
โอ้อย่างนั้น
นี่แหละเมื่อเช้านี่กำลังชักอยู่
อ๋อ
ทานน้ำแล้วก็ จอกแก้วกระเด็นเลย
อ๋อ ชักมากี่ครั้งแล้วคะ
วันนี้ชักครั้งเดียวแต่
ที่ผ่านมาล่ะคะ
เมื่อสอง อาทิตย์ชักวันละ3 ครั้ง
โอ้โหอย่างนี้นะคะคนที่มีปัญหาเรื่องระบบหลอดเลือดเนี่ยมันจะมียาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งป้องกันอาการชัก
จ้า
ค่ะ
นะคะก็คือ ปรากฏว่าไอ้เส้นสมองที่มันแตกหรือมันตีบไปเนี่ยมันไปกดทับ
อ
หรือมันืไม่สามารถที่จะควบคุมสมองให้ปกติได้
ม ค่ะ
มันก็เลยไปทำให้ร่างกายเราชักอย่างเงี้ย
อืม
ชักโดยไม่ทราบสาเหตุมันก็อย่างเงี้ยนะคะ
พอดีพอเริ่มชักหมอบอกว่าให้ทานน้ำผึ้งรวงอ่ะ
นะคะ ทานอะไรนะคะ
ทานน้ำผึ้ง
ทานน้ำผึ้งเอาอย่างนี้นะคะ
เออ พอทานน้ำผึ้งแล้วอาการก็ดีขึ้น
ใน
ค่ะ
ค่ะ และเป็นเบาหวานหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ
อ้าวนี่แหละค่ะ
อ๋อ ที่อาจารย์บอกเลยอืม
นะคะคือตัวอาจารย์เองบอกนิดนึงนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ว่าในยาแผนปัจจุบันเนี่ยจะมียาป้องกันอาการชักเพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นที่สุดของคุณตอนนี้ก็คือคุณต้องไปพบแพทย์
ค่ะ ไปหาหมอ
และให้แพทย์ประเมินว่าอาการชักนี่เกิดจากภาวะสมองผิดปกติคือสมองมันเริ่มมีอาการมากขึ้นหรือ อาจจะเกิดจากน้ำตาลในเลือดต่ำให้แยกกันให้ออกนะคะแต่ถ้าคุณหมอ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ประเมินแล้วว่าเกิดจากน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยคุณจะต้องเพิ่มปริมาณอาหารที่กินทางปากเนี่ยให้มีรสหวานมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
นะคะ
แต่คนไข้ทานข้าวได้นะ
ทานข้าวได้
ค่ะ
จ้า
บางทีข้าว
จ้ากินทานข้าวได้เมื่อช่วงกินสมุนไพรก้านตองนี่แหละ
อ้าว
จาก
เหรอ
จ้า
ตอนแรกที่ยังทานข้าวไม่ได้ต้องใช้ผ่านสายใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือดีขึ้นตั้งแต่ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองแล้วแต่ว่า
จ้า ดีขึ้นมากแล้ว
เหรอคะ
มีภาวะแทรกซ้อนเข้ามาก็คือในเรื่องของการชักใช่ไหม
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
คะ ค่ะ
ขอชื่อที่อยู่ได้ไหมคะเดี๋ยวอาจารย์จะไปเยี่ยมได้ไหมคะ
อ๋อนี่แหละที่ ตุคุยอยู่ที่ปราณีสุโขนี่
ค่ะ
ปานีสุขโข
ทิ้งเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้กับเจ้าหน้าที่เราได้เลยนะคะ
จ้า
นะคะ
เดี๋ยว
จ้า
แล้วเดี๋ยว
อาจารย์เดี๋ยวติดต่อกลับค่ะ
จ้าจ้าจ้า
นะคะเดี๋ยวอาจารย์ไปเยี่ยมค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
แต่เวลาหมดแล้วน่าเสียดายมาก
เวลาหมดเมื่อกี้เดี๋ยวให้อาจารย์ดูนิดนึงในเรื่องของต้านโรคอ้วนได้ไหมคะอาจารย์ขา
ไม่เอาดีกว่าเอา
เอาเป็นคราวหน้า
สรุปไม่ค่ะสรุปเมื่อเคสที่กรณีที่ผ่านมาขอนิดนึงนะคะ
สรุป อ่าฮะ ค่ะ
อาการของผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์
อืม
ครึ่งซีกหรือครึ่งล่างหรือใดๆก็ตามเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกได้เลยมันมีปัญหาเรื่องสมองหลอดเลือดสมองมันแตกไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แตกไปแล้วเนี่ยอาการแตกเนี่ยอาจจะซึมก็ได้ไอ้เส้นเลือดที่มันแตกอยู่มันอาจจะซึมไปกดทับสมองบางส่วน
อืม ค่ะ
จนเกิดภาวะอื่นใดก็ตามเพราะฉะนั้นภาวะนั้นมันก็จะส่งผลต่ออาการทรุดของร่างกาย
อืม ค่ะ
แต่เมื่อสักครู่นี้คุณปานีบอกว่า
ค่ะ
หลังจากที่กินดื่มน้ำก้านตองแล้วปรากฏว่าดึงสายออกกินได้
กินข้าวได้ปกติ
แต่อาหารที่เกิดจากความฟีดคืออย่างนี้อาหารทางสายยางกับอาหารที่บริโภคด้วยตนเองนั้นบางทีคุณค่ามันต่างกันนะ
ค่ะ ต่างกันอ๋อค่ะ
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นอาหารที่ให้ผู้ป่วยด้วยให้อาหารทางสายยางเนี่ยมันไม่ลำบากกรืดลงไปเลย
ค่ะ ลงไปเลย
แต่อาหารกว่าจะเคี้ยวได้กรึบกรึบกรึบกว่าจะลงได้เนี่ยบางทีมันน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้ถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่
กว่าจะลงไป ค่ะ อืม ค่ะ
ความดันเป็นยังไง
อือฮึ
ชักเนื่องจากความดันสูงหรือเปล่าหรือชักเนื่องจากน้ำตาลหรือเปล่าหรือชักเนื่องจากภาวะสมองเริ่มผิดปกติมากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ อื
แต่เท่าที่สังเกตดูผู้ป่วยดีขึ้นโดยดึงสาย
ม
NG ออกได้แล้ว
ค่ะ
ให้กินได้เองอาจารย์ก็ชื่นใจ
ข้าวปกติ ค่ะ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ขอบอกนิดนึงทุกคนต้องไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกันทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงแต่เราจะชะลอ การอยู่กับโรคอย่างเป็นสุขได้อย่างไร
ค่ะ
ตัวอาจารย์เองก่อนจะหมดเวลานั้นสมุนไพร คือทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่งจะทำให้ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังที่กล้าเปลี่ยนแปลงกล้าตัดสินใจ ได้รู้ว่าสมุนไพรไทยมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายเพียงแต่ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อแค่นั้นเองและที่การันตีไปกว่านั้นอาจารย์กล้ารับประกันว่าไม่มีสารสเตียรอยด์และเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ
ค่ะ
100% จะได้สบายใจค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ท่านใดค่ะสนใจนะคะก็อย่าลืมค่ะ รายการของเราค่ะ Love Me Love My Health นะคะก็รับชมกันได้ค่ะทุกวันอังคารเวลาดีๆนะคะ9โมงเช้าถึง10โมงตรงแบบนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสาย ทั้งสองสายเลยแล้วก็ทุกท่านที่คอยติดตามนะคะก็ปัญหาสุขภาพหนูมองว่ามันแก้ไขได้
อือฮึ
แล้วก็กำลังใจนะคะแล้วก็หาเสริมไว้ไม่เสียหายนะคะสำหรับสมุนไพรดีๆที่มาจากธรรมชาติอย่างที่ท่านอาจารย์บอกแท้
อือฮึ
100% ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะกับรายการ Love Me Love My Health ค่ะดิฉันซันดี้กวีพรโตจิโน่ค่ะและท่านอาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตลาไปก่อนอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ก็พบกับอาจารย์ได้
ค่ะ
นะคะอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับวันพุธนะคะแล้วก็คอยติดตามเราสองคนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ